โครงการมอบบ้านพอเพียงให้กับผู้ยากไร้ วันที่ 26 เมษายน 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา พลอากาศเอก ธนัญชัย พึ่งทัศน์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศ เป็นประธานมอบบ้านโครงการบ้านพอเพียงให้กับผู้ยากไร้ นางวรรณภาไกรสร บ้านเลขที่ 2/3 หมู่ 5 ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยในการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้มีผู้เข้าร่วมดังนี้ 1. ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุจิระ ขอจิตเมต หัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดปทุมธานี 2. นายสวัสดิ์ ยอดแก้ว รองหัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดปทุมธานี 3. นาวาอากาศเอกพิเศษ จณัตว์ ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ได้มอบหมายให้นาวาอากาศเอก คัมภีร์ กุญชรเพชร รองผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน 4. นายสมชาย ตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา ได้มอบหมายให้นายเกรียงไกร กฤษวัฒนา ปลัดอำเภอลำลูกกา 5. พระปลัดทวีทรัพย์ สันตมโน เจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์ และ 6. เจ้าหน้าที่อสม.พร้อมทั้งผู้นำชุมชน 7. เรืออากาศเอกทพัฒน์ สิงโตแก้ว หัวหน้าจิตอาสา 904 ของอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ที่นำกำลังพลจิตอาสา 904 พระราชทาน มาดำเนินการสร้างบ้านหลังดังกล่าวจนแล้วเสร็จ พร้อมได้ทำพิธีมอบในวันนี้ โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านเทิดไท้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 เดิมนั้นเป็นไม้ได้ถูกปลวกกัดกินจนไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ จึงได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ขออนุญาตถ่ายภาพครับ
มาร่วมกันสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ และได้ทำพิธีส่งมอบในวันนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็ววัน
คนเดียวนะ
คนเดียว
ระหว่าง
กำนันตำบลลำไทรอะนะ
ก่อนที่เขาเลือกกำนันดีเด่นนะ รู้สึกว่ามีปัญหากันบ้างเลยใช่ไหม
เดี๋ยวกลับนิมนต์พระอาจารย์ด้วยดีกว่าครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพครับ หัวหน้าจิตอาสาจังหวัดปทุมธานี รองหัวหน้าจิตอาสา ทางสาธารณสุข จังหวัด แล้วก็ทางกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์นะครับ ผมพลอากาศเอกธนัญชัย พึ่งทัศน์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ กองทัพอากาศ ซึ่งเป็นผู้แทนของผู้บัญชาการทหารอากาศ ให้ผม มามอบบ้าน มั่นคงให้กับ คุณวรรณพรนะ
วรรณภาค่ะ
คุณวรรณภานะครับ
ไกรสร
ไกลสอนนะครับใน เช้านี้ครับ ซึ่ง อีกท่านหนึ่งที่ผม อาจจะไม่เอ่ย ไม่ได้นะครับนั่นก็คือ คุณวิทยาพานิตกูลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนะครับพัดลมฮาตาลิ ซึ่งได้มอบพัดลมให้กับ คุณยายด้วยนะครับ สำหรับ ที่อยู่อาศัยนั้น ผมถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่อยากจะให้ คุณป้าเนี่ยนะครับ ได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่มีความเหมาะสม ที่มีความมั่นคงปลอดภัย คุณยาย ก็จะได้ที่พัก ผ่อนเพื่อที่จะมีกำลัง กายกำลังใจในการที่จะ ทำงาน ต่อไป ได้ ด้วยความ สบายอกสบายใจนะครับ ซึ่ง การดำเนินการในการสร้างบ้านในครั้งนี้ ต้องถือโอกาสขอบคุณทางกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ที่ได้ สนับสนุนน้องๆฐานกองประจำการเข้ามาช่วยพร้อมกับทางจิตอาสา ของลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็มาช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะครับ จนทำให้ บ้าน ที่เรามอบให้ในวันนี้มีสภาพที่น่าอยู่เป็นอย่างยิ่ง และ ผมเองก็ถือโอกาสนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าด้วยนะครับที่ได้รับ บ้านมั่นคง
ของจังหวัดปทุมธานีครับไม่ทราบว่าวันนี้มีหน่วยงานใดมาบ้างครับทางจังหวัดปทุมธานีครับ
ของจังหวัดปทุมธานีก็มีท่านปลัด อำเภอลำลูกกา คือปลัดปกครองปลัดเกรียงไกรกิวัฒนา เป็นผู้แทนของในอำเภอสมชายนะครับ ด้วยในอำเภอสมชายต้องไปดำเนินภารกิจราชการเรื่องการเตรียมการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น แต่ในส่วน ของ สาธารณสุขก็มีอสม.ครับสาธารณสุขของอำเภอลำลูกกาที่ได้มามอบยาให้กับ คุณแม่เจ้าของบ้าน ที่ ท่านผู้แทนผู้บัญชาการกองทัพอากาศได้นำเรียนแล้วเมื่อกี้นะครับ และในส่วนของจิตอาสา 904 จังหวัดปทุมธานี ผมนะครับรองศาสตราจารย์ดร.สุจิระ ขอจิตเวช ที่ปรึกษาคณะกรรมการกฎหมายอุทธรณ์และร้องทุกข์และพัฒนากิจการนิสิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในฐานะเป็นหัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดปทุมธานี กับท่านรองหัวหน้าจิตอาสาจังหวัดปทุมธานีนายสวัสดิ์ยอดแก้ว ก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดี และที่สำคัญจะเห็นว่า ทุกครั้ง ที่เกิด ให้มีที่อยู่อาศัยตามที่ท่านผู้แทนผู้บัญชาการกองทัพอากาศได้นำเรียน ก็คือจะมีในส่วนของศาสนา ก็คือพระอาจารย์เนตร ให้ความสำคัญ ในเรื่องของคำว่าจิตอาสา ท่านจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนและสนับสนุนทุกครั้ง และเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณีปฏิบัติที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมา เพื่อให้ คุณแม่ได้อยู่อย่างมีความสุข ไร้กังวล ท่านก็จะเจิมป้ายให้ทุกครั้งนะครับท่านเห็นว่านี่คือเรื่องของพุทธศาสนาที่คู่กับ ชาติไทยกันยาวนาน ก็จะเห็นว่า สิ่งที่เกี่ยวพันกันกับชุมชนก็คือวัดพระก็มาในฐานะที่พระองค์ท่านทรงได้เสียสละทุนทรัพย์ในการฝึก ให้กับ รุ่นจิตอาสาคนสี่ทุกรุ่นได้ปฏิบัติแทนพระองค์ในฐานะที่เป็นข้าราชการเพื่อให้ประสบนิกรพระองค์ท่านอยู่ดีมีสุขนะครับนั้นจะเห็นว่าในวันนี้อาจจะขาดในส่วนของฝ่ายปกครอง ก็สืบเนื่องจากว่าเมื่อวานจะเห็นว่าเมื่อคืนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ปทุมธานีในลำลูกกา ก็บ้านหลายหลังที่เสียหายนะครับอัน
กับท่านพระอาจารย์ นะครับ พระอาจารย์ทวีทรัพย์สันตมโนครับท่านเป็นพระผู้ที่มีแต่ให้นะครับ
ครับ
ท่านช่วยเหลือสังคมออกช่วยเหลือสร้างบ้าน
ครับ
ซ่อมแซมบ้านหรือบริจาคสิ่งของ ในพื้นที่ต่างๆ ไม่ได้หยุดได้หย่อนครับ ครับขอท่านได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับนมัสการครับ
ครับ ขอเจริญพร อาตมาภาพพระปลัดทวีทรัพย์ สันตมโน เจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์ คลอง13ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ก็ขอเจริญพรคุณโยมธนัญชัยพึ่งทัศน์ ก็ที่ได้นำ กำลังพลจิตอาสา 904 แล้วก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นหัวหน้านำกองทัพ ได้มาทำภารกิจในครั้งนี้ ก็เป็นหลังที่5แล้ว ก็อาตมาก็ ชื่นชมดีใจในส่วนของ ในด้านให้อาตมาได้ร่วมทำกิจกรรมอันนี้หลังที่5มาแล้ว ก็ บ้านวัดบวร แต่เดี๋ยวนี้บ้านวัดบวรอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเติมหน่วยงานราชการไปด้วย บ้านวัดบวรโรงเรียนราชการ เพราะว่าจะได้เกิดความสมานสามัคคีกัน เพราะว่าเราอยู่ในผืนแผ่นดิน ขอเจริญพร
ครับเรามาพบกับท่านเรืออากาศเอกทพักษ์สิงโตแก้ว ที่ท่านเป็นหัวหน้าจิตอาสา ของอำเภอลำลูกกา ครับที่นำกำลังพล สนับสนุนลงมาสร้างบ้าน ให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้ขอให้ท่านได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับสำหรับวันนี้ ครับสวัสดีครับ
ก็ สิ่งหนึ่งก็ขอบพระคุณนะครับผู้บัญชาทุกท่านนะครับที่ สนับสนุน ให้กำลังพลจิตอาสา 904 มาช่วยเหลือประชาชน นะครับที่ ตกทุกข์ได้ยาก นะครับเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วเราสำรวจนะครับเราสำรวจ พื้นที่แต่ละหลัง นะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้อง หน่วยงานของต้องขอบคุณ พี่ปลัดด้วยนะครับแล้วก็ ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนต่างๆของในพื้นที่ครับที่ ได้อนุเคราะห์ช่วยเหลือเราให้เรามาช่วยเหลือประชาชนที่ ลำบากนะครับเพราะว่าห้าหลังที่เราทำมาเนี่ยเห็นสภาพแล้วยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเห็นสภาพแล้วถ้าเราไม่มาทำ เมื่อวานที่ผมเจอสภาพ ล้มไปทั้งหลังเลยเพราะว่า โครงสร้างบ้านนะครับปลวกกินทั้งหลังเลย จังหวะว่าเรามาทำก่อน ก็ยังช่วยให้ป้าวันนภาท่านได้มีที่อยู่อาศัยที่ดูว่า ให้ท่านดำรงชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะก็ผมขอขอบคุณผู้บัญชาทุกท่านนะครับที่มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ขอบคุณครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับ มนุษย์เรานั้นในการอยู่ร่วมกันนะครับ การให้คือสิ่งสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นแสดงถือว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าวรรณภาไกรสอนนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเลขที่ 2/3 หมู่ 5 ของตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ครับวันนี้ได้รับ บ้านใหม่นี่มีความรู้สึกอย่างไรครับ
ดีใจค่ะ
ครับ แล้วก็อยากจะตอบแทนแก่ผู้ที่มาช่วยสร้างบ้านยังไงบ้างครับ
ยายขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยยายค่ะ ขอให้สิ่งที่ให้ยายมาให้กลับคืนไปหาทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับแล้วหวังว่าความเป็นอยู่นี่จะดีขึ้นกว่าเดิมมากไหม
ดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าของเก่ามันเป็นยังไงครับ บ้านหลังเก่า
ถามนี่พังเลย
เอ๊ะเห็นว่าคุณป้าปลูกพริกปลูกมะเขือไว้ทานเอง
ค่ะ เหลือจากบริโภคก็ขาย
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นประชาชนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจในการทำงานประกอบอาชีพอะไรต่างๆ
ชีวิตไม่เคยท้อแท้ค่ะ
ครับอยากจะแนะนำยังไงครับสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้กับชีวิตในยุคข้าวยากหมากแพงในขณะนี้
จ้ะ ขอให้สู้ๆทุกๆคนค่ะ
สู้ๆ
จ้ะ
ให้มีกำลังใจ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
จ้ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ในวันนี้ครับ
ครับ
ครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากครับครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอเสริม ขอให้พระองค์